ใครที่ไม่กดแชร์เนี่ยวันนี้จะไม่ถูกหวย
อ่า
ฝากกดแชร์ด้วยครับ
เพราะว่าถ้าใครไม่กดกดแชร์กดไลค์กดแชร์เนี่ยจะไม่ถูกหวยแน่นอนวันนี้
อาจารย์บอกเคล็ดลับแล้วเด้อ
บอกเคล็ดลับถ้าใครกดแชร์ปุ๊บถ้ารู้จักการแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยคนจะรู้จักถูกหวยใช่ไหมอาจารย์เขียนไว้
ค่ะ
เราต้องรู้จักให้ทานเพราะว่าอานิสงส์ของการให้ทานเนี่ยมันยิ่ง ใครที่ไม่กดแชร์เนี่ยวันนี้จะไม่ถูกหวย
ฝากกดแชร์ด้วยครับ
เพราะว่าถ้าใครไม่กดกดแชร์กดไลค์กดแชร์เนี่ยจะไม่ถูกหวยแน่นอนวันนี้
อาจารย์บอกเคล็ดลับแล้วเด้อ
บอกเคล็ดลับถ้าใครกดแชร์ปุ๊บถ้ารู้จักการแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยคนจะรู้จักถูกหวยใช่ไหมอาจารย์เขียนไว้
ค่ะ
เราต้องรู้จักให้ทานเพราะว่าอานิสงส์ของการให้ทานเนี่ยมันยิ่งใหญ่เสมอ
โอ้รัวๆเลยขอบคุณมากมาก
รัวๆเลยที่แชร์รัวๆ
เพราะว่า อานิสงส์ของการให้ทานนี่มันจะยิ่งใหญ่เพราะว่าไม่ใช่ว่าเรา แค่เราดูโทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถให้ทานได้ให้ทานอะไรเพราะว่าเราสามารถแชร์ให้คนอื่นที่ เขาอาจกำลังที่จะ ตกทุกข์ได้ยากเขามาเจอแล้วก็มีอานิสงส์การให้ทาน
ค่ะ
ก็กดไลค์กดแชร์ไป
ต้องกดหัวใจสีแดงๆเลยด้วย
ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไป
ของวาลีนี่ยังไม่มา
แชร์เด้อจะท่านผู้ชมผู้ใดอยากถูกเลขสามตัววันนี้
อาจารย์บอกเคล็ดลับแล้วนะคะ
ตามช่อง ทั่วประเทศไทยวันนี้ต้องที่นี่ที่เดียวที่เออวันนี้ปล่อยเลขปล่อยทีเด็ดวันนี้
กดแชร์เพื่อรอติดตามเลขอาจารย์
กดกดไลค์กดแชร์เพื่อรอติดตามเลขก็คาดว่าจะไม่นานหรอกเพราะว่าเดี๋ยวสวดทำพิธีก็จะได้ปล่อยไป นี่ใครมีหนี้เยอะยกมือขึ้น คน
นี่ก็มีหลายอยู่เด้ออาจารย์เอ้ย
คนที่มีหนี้มันมากองกันอยู่นี่หมดเลยนะ เป็นธรรมชาติเนาะเพราะว่าใครที่มีหนี้ก็นี่แหละจะมาอยู่ที่นี่กันหมด ใครที่มาไกลบ้างอยู่นี่มีไหมที่มาไกลๆเลย มาจากไหน นครพนม มาไกลจริง อ่ะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาวิ่งเลยนะวิ่งเลย เดี๋ยวไม่ถูกหวยนะวิ่งวิ่ง เดี๋ยววันนี้จะมี วันนี้จะมีทีเด็ดให้นะรอชมกันพร้อมๆกันใครที่มาไม่ได้นะ ก็ติดตามในช่อง YouTube ทุกช่องที่มาถ่ายวันนี้ ใครที่มาไม่ได้ก็ติดตามช่อง YouTube ที่มาถ่ายวันนี้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไป ถ้าใครไม่กดไลค์ใครไม่กดแชร์เนี่ยอาจารย์จะบอกเลยใครดูเฉยๆเนี่ยจะไม่ถูกหวย ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็คนที่มาเนี่ยเพจจริงของอาจารย์จะอยู่ข้างล่างนี่นะเพจจริงของอาจารย์ใครที่เล่นมือถือเป็นหรือเล่นโทรศัพท์ Facebook ใครใครเล่น Facebook บ้างอยู่นี่ กดเข้าไปหรือยัง อันนี้เป็นเพจจริงนะเดี๋ยวไปโดนหลอกเข้ากลุ่มเข้าอะไรอีกนะลำบากนะ เออเดี๋ยวไปโดนหลอกเข้ากลุ่ม เดี๋ยวไปเล่นคงเล่นหวยอีกรอสักครู่นะ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่นิมิตและก็นั่งกรรมฐานเมื่อคืนได้บนเด่นสี่ ล่างเด่นแปด เมื่อเมื่อกี้อาจารย์ให้ล่างเด่นเก้า บนเด่นศูนย์ ก็มาศูนย์หกสามถ้าวิ่งก็คือวิ่งบนศูนย์วิ่งล่างเก้า วิ่งล่างก็มาเก้าวิ่งบนก็ศูนย์แสดงว่ามาทั้งบนและเก้า แล้วก็งวดเมื่อกี้อาจารย์ให้ปักหลักเลยก็คือ เก้าจะอยู่หลักหน่วยเนาะ แล้วก็งวดนี้
ฟังชัดๆนะครับ เอฟ ซี ฟังชัดๆสี่
สี่ อาจจะอยู่หลักหน่วย
สี่อยู่หลักหน่วยครับ
ในวันนี้ เพื่อเป็นการเปิดดวงและเปิดบารมีใครที่มาหลังก็ไปเตรียมดอกไม้เข้ามาพิธีได้เลยเด้อ อาจารย์ที่ได้รับรู้ด้วยญาณเหตุใดประการใดก็ดีขออัญเชิญลงมา มีแท่งดอกไม้ธูปเทียนเงินบูชาครูที่อยู่เบื้องหน้าที่ยกขึ้นเหนือหัวในขณะนี้ นั่นคือสิ่งที่ข้าพเจ้าจะได้ถวายแด่เป็นพุทธบูชาให้แก่ครูบาอาจารย์ซึ่งได้มารับเอาให้เป็นสักขีพยานว่า ข้านี้ชื่อนี้นางนี้ที่เปิดดวงและเปิดบารมี ขออัญเชิญครูบาอาจารย์ ได้รับรู้ซึ่งแห่งญาณบารมีก็ดีลงมาอัญเชิญเสด็จรับไปเพื่อเป็นพุทธบูชาให้แก่เป็นพุทธบูชาของตัวข้าพเจ้านี้ด้วยเถิดนะสาธุสาธุสาธุอธิษฐานและวางลงไป ต่อหน้าตัวเอง สำหรับใครไม่มีที่วางเก้าอี้เราก็ถือไว้ อืม ใครที่มาหลังเข้ามามีเก้าอี้มาหรือยัง เก้าอี้มายัง อะไร เก้าอี้มาแล้วบอก
เดี๋ยวรอดูตัวเลขขึ้นกระดานนะคะ
อ่ะคนไหนอยู่ข้างนอก เป็นลมเลย ไก่เป็นลม แต่พอออกมาแล้วมาหาอาจารย์แฟนแล้วเป็นคนเป็นลม มาหาอาจารย์แฟนแล้วเป็นคนเป็นลม
ใจเย็นๆใจเย็นๆแต่ คน เอาป้ายมา
อ่าอาจารย์เรียกเอาป้ายแล้วนะคะเตรียมแคปเตรียมจดเลย อ่ามาแล้ว เตรียมเตรียมนะคะ
อาจารย์จะเขียนตัวเลขเลยเด้อ เอฟ ซี นะครับพิมพ์รอพิมพ์รอมา
เข้ามาเลย
อ่าเดี๋ยวทุกคนอยู่ในความสงบ
อาจารย์ว่าทุกคนมีความสงบ
รอแป๊บหนึ่ง
อาจารย์ อาจารย์เรียกเอาป้ายนะ เอฟ ซี นะครับอาจารย์เรียกเอาป้ายแล้วนะครับ ทุกคนอยู่ในความสงบเหมือนกันนะครับ รถเตรียมปากกา เอฟ ซี ที่ที่ท่านเตรียมปากกาไว้ด้วยนะเตรียมปากกาไว้นะครับ เตรียมปากกาไว้นะครับ แอดสู้จริงๆนะใครแค่ตัวตรงก็จะได้เลข
สานุวิสติสัทธาธรรมานุภาเวนะ
อาจารย์จะเขียนตัวเลขแล้วนะคะ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะอิติปิโสวิเสสีอิเสเส อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติปิโสวิเสเสอิ
เดี๋ยวไปโชว์ป้ายเดี๋ยว
อิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติติปิโสวิเสสีวิญญาณังสัพพะโลกาสัพพะลาภังสัพพะนุภาเวนะเอหินะโมพุทธายะ
ตอนนี้สั่งนะ แชร์นะแชร์ทีนะครับตัววงนี้อย่าลืมแชร์ด้วยนะ ใครแชร์จะถูก
แบกยา
อ่าเตรียมพร้อม
แบกยา
เพราะว่าแอดบอมี่การเขียนให้นะครับ รัวใจรัวใจมา เอฟ ซี รัวใจมา
พอ
เตรียมแคปหน้าจอเตรียม
อ่ะแบกให้อาจารย์หน่อยนะอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทางอาจารย์ตรงนี้เออ อาจารย์จะเดินถือป้าย อาจารย์รดน้ำมนต์ก่อน อาจารย์
มันจะถือกันไปถึง
โอเคนะครับที่กำลังจะประกาศนะครับ จะโชว์ป้ายที่ได้ชมทุกคนนะครับ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ หัวใจให้
ถึงเวลาเป็นมงคลนะ คุณครูบาอาจารย์ก็ดีทั้งร้อยแปดพระองค์ทรงมาประสิทธิวันนี้จะเป็นการ ให้โชคให้ลาภแก่ลูกศิษย์ที่มาวันนี้ ขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก แปด สี่ สอง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง เลขล่างแปดหนึ่งแปดศูนย์
อ่าจริงๆ
เลขนี้จะมาทั้งบนและล่างใครจะไปรู้ นะ อาจารย์ให้ทั้งบนและล่างนะ จะไม่มีการ ที่นี่เขียนให้ก็คือเขียนให้เลย ใครที่มาก็ได้รับเลขไปพร้อมๆกัน ในวันนี้อ่าถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูปไว้เลย ถ่ายรูปไว้งวดนี้จะคือสามโตตรงได้ดิ พวกที่เชื่อกูเลย แต่ถึงสามเออเก็บนี่ให้กูเนี่ย ซอยกันเก็บเก้าอี้แล้วลูกเด้อแต่ผู้ใดสิกลับก็เก็บเก้าอี้
อ่าเป็นแนวทางจากอาจารย์แซมนะคะ
มื้ออื่นกองสลากพลัสเพิ่นก็สิมา มื้ออื่น
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ผู้ใด